สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า TS Online Mobile เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ คือณตอนนี้ TS Online อัปเดตเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วท่านผู้ชมครับผมมันกว่าเดิมแน่นอนนะครับ สนุกกว่าเดิมนะครับ แจกหนักกว่าเดิม แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมคูณสองในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเองนะครับนะ ก็ตอนนี้จะมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่หนึ่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ คือเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับ ช่อปาอ๋องนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกเลยนะครับ มีในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี คูณสองเท่านะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ นาน ยี่สิบแปด วันเลยท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ มีในส่วนของเซตไอเทมฉลองเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเองนะครับ พิเศษกว่าเดิมแน่นอนเนาะ มีการ์ดในส่วนของเซตการ์ดฉิวฮั่นให้นั่นเองนะครับ เป็นไอเทมใหม่เฉพาะเซิร์ฟเวอร์นี้เท่านั้นเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกแพ็กเกจมือใหม่นะครับ ยา อี เอ็กซ์ พี อะไรแบบนี้นะครับ มีขุนพลเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของบัตรวาร์ปข้ามมิตินั่นเองนะผู้ชมครับผม แล้วก็มีในส่วนของอื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของบรรยากาศในเกมดีกว่าเนาะ ส่วนเพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นๆนะครับ ในส่วนของการสร้างตัวละครใหม่นะครับ ทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะได้ในส่วนของไอเทมตลอด สิบสี่ วันนะครับ ที่เป็นไอเทม พิเศษนะครับสำหรับ การสร้างตัวละครใหม่นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นอยากเล่นตัวละครใหม่หรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่อยากจะได้ของรางวัลจัดเต็มนะครับ แนะนำเซิร์ฟเวอร์ใหม่ตัวนี้นะครับ ที่แนะนำในส่วนของรายละเอียดคร่าวๆไปเมื่อกี้แล้วเนาะอ่ะโอเคครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดการอัพมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มีในส่วนของสงครามสามก๊กนั่นเองนะครับ ในส่วนของสงครามสามก๊กนี้นะครับ ผมจะเป็นรูปแบบสงครามแบบใหม่เนาะที่ผู้เล่นจะได้เข้าร่วมในส่วนของ ก๊กนะครับผมต่างๆเนาะก็จะเป็นงอก๊กอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อสู้ยึดดินแดนพวกนี้นะครับ ตามภาพที่ขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยนะครับ ตามนี้เนาะนี่ก็จะเป็นสรุปคร่าวๆนะ ต่อมานะครับจะเป็นเวทีประลองไร้ขอบเขตนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกิจกรรมใหม่นะครับที่ผู้เล่นสามก๊กนะครับทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับสามารถเข้าต่อสู้ในลานประลองไร้พรมแดนด้วยกันนะครับ ทีมแบบ ห้าต่อห้า อะไรตำนองนี้นั่นเองนะครับผมนะก็สามารถเก็บคะแนนหรืออะไรแบบนี้นะครับจะลงอันดับนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นระบบล้างหลอมนะครับแล้วก็อัปเกรดอาวุธแบบใหม่นั่นเองนะครับนะเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนของอาวุธแล้วก็ค่า status พิเศษให้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดการอัปเดตคร่าวๆนะครับในส่วนของตัวเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวของรางวัลที่เราจะได้รับในส่วนของการอัปเดตใหม่นี้นั่นเองนะครับในส่วนของกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าเนาะสำหรับตัวนี้นะครับของรางวัลจะเข้าไปในส่วนของตัวจดหมายเลยนั่นเองนะครับผมก็จะมีมากมายนะครับอย่างเช่นห่อเซตขนนกหินวิเศษนะครับยี่สิบชิ้นหรืออะไรแบบนี้นะครับกล่องตาลเชิญแสงมืดนะครับสิบชิ้นนะครับแล้วก็เหรียญนะครับผมห้าสิบนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตั๋วสุ่มการ์ดสิบเนาะแล้วก็อันนี้นะครับที่จะเป็นสุดพิเศษนะครับในส่วนของสัตว์ขี่พิเศษนะครับแมลงเต่าทองนะครับจะรับในช่วงนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไอตัวแมลงเต่าทองตัวนี้นะครับจะสามารถรับได้วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับผมเพราะฉะนั้น อย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับแมลงเต่าทองนี้ไม่สามารถหาได้จากที่อื่นแล้วนั่นเองนะครับมีแค่กิจกรรมตัวนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นทางค่ายเกมเขาจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นั่นเองนะครับก็ สนใจก็สามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ TS Online Mobile Version สองจุดศูนย์ นะครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมอีกนั่นเองนะครับในส่วนของตัวเกมเนาะว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับจะเห็นว่าตัวละครเป็นสีม่วงเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับเพราะว่าตัวเกมได้แจกในส่วนของขุนพลกวนอูมารฟรีนั่นเองท่านผู้ชมครับเพียงแค่ทุกท่านเข้ามาล็อกอินนั่นเองเนาะวิธีการนะครับให้เราไปที่อีเวนต์ด้านขวาบนตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับจะมีในส่วนของกิจกรรมแจกฟรีกวนอูมารนั่นเองนะครับเราเข้ามาหนึ่งวันเนาะเราก็สามารถรับได้เลยนะครับตรงนี้เนาะรับแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดขุนพลตัวนี้คร่าวๆเลยนะตอนนี้ทุกคนนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่ก็ใช้ตัวนี้กันนะครับเพราะว่าช่วยผู้เล่นใหม่ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในส่วนของกวนอูตัวนี้นะครับผมมี skill ในส่วนของ skill วังวนมืดนะครับจะใช้ในส่วนของวังวนมืดโจมตีศัตรูสามคนเลยท่านผู้ชมนะถือว่าเป็นการตีหมู่ที่โอเคเลยนะในช่วงแรกนะครับแล้วก็ อ่า skill ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโจมตีมึนงงนะครับโจมตีผู้เล่นและมีโอกาสทำให้มึนงงนั่นเองนะครับอ่าต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของความมืดสังหารนะครับใช้ความมืดสังหารศัตรูในพริบตาด้วยนั่นเองนะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการใช้ดาบนะครับ สะบั้นนะครับศัตรูนะครับแล้วก็จัดการสุดกำลังก็คือประมาณว่าใช้ การโจมตีสุดกำลังใส่ศัตรูอะไรประมาณนี้น่าจะแรงที่สุดแล้วนั่นเองนะครับอันนี้เห็นปะเดินไปทางไหนก็เจอในส่วนของตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับดูดิม่วงกันเต็มไปหมดเลยนะก็อย่างที่บอกไปนะครับในส่วนของกิจกรรมเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตอนนี้นะครับทาง TS Online นะครับแจกค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวทีนี้นะครับเราไปดูกิจกรรมอื่นๆบ้างนะครับในส่วนของอีเวนต์เนาะก็จะมีในส่วนของตัวกิจกรรมล็อกอินมากมายนะครับแล้วก็มีการแจกทองด้วยเห็นไหมครับล็อกอินต่อเนื่องนะครับก็จะมีพวกทองต่างๆให้เราได้รับนะครับนี่เห็นปะวันที่ห้านะครับวันที่สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายเนาะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมออนไลน์นะครับเฉยๆเนาะเราก็สามารถรับของรางวัลได้เช่นกันนะครับ กิจกรรมอื่นๆนะครับกิจกรรมเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะครับจ่ายครบห้าร้อยก็รับพวกนี้ไป นะครับแบบนี้ครบสามร้อยนะครับก็รับพวกนี้ไปนั่นเองนะครับเนาะก็อย่างที่บอกไปกิจกรรมของตัวเกมในส่วนของ TS Online นะตอนนี้นะครับเขาแจกเยอะจริงๆนะครับอันนี้ ฟรีจอมมารเนาะ ตรงนี้ในส่วนของฟรี กวนอูมานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอื่นๆเนาะกิจกรรมแรกจำกัดเวลากิจกรรมนะครับเหรียญ TS นะครับ อ่าโลกต่างมิตินะครับทั่วไปนะครับของขวัญ login เนาะอันนี้ก็จะเป็นที่เรากำลังทำอยู่นะครับ item code ตัวนี้ไม่มีอะไรนะต่อมานะครับถ้าเข้ามาในเกมแล้วนะครับอย่าลืมมาดูในส่วนของด้านขวาล่างด้วยนะครับแล้วก็มาที่จดหมายเนาะรับของรางวัลให้เรียบร้อยเลยนะครับก็จะมีของรางวัลมากมายเนาะในส่วนของแมลงเต่าทองนะครับย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับจะเข้าวันที่ ยี่สิบ เมษายนนั่นเองนะครับทางเอาแอดมินแฟนเพจของ TS Online เขาแจ้งไว้แล้วนะนะครับตรงนี้เนาะโอเคครับผมนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระเป๋ากันบ้างนะครับกระเป๋านะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับมันก็จะมีของรางวัลแจกนะครับแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์อื่นหน่อยนะครับผมมีตัวนี้นะครับที่เป็นบัตรวาร์ปข้ามมิตินะครับก็ใช้เลยนะครับเราจะสามารถวาร์ปไปในส่วนของฟังก์ชันมิติอื่นๆเนี่ยครับวาร์ปได้หมดเลยเห็นปะเออนี่ครับ โอเคนี่ ไปได้หมดเลยคือค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยนะครับตรงนี้เนาะ ที่เหลือก็จะมีของรางวัลอื่นๆคือผมรับมาเยอะแล้วนะบางทีก็งงเหมือนกันนะอันนี้ตั๋วขุนพลนะครับ นี่ โอเคแล้วก็มีในส่วนของตัวตัวนี้ด้วยนะครับกดใช้ได้เลย อันนี้อีกนะครับที่มีของรางวัลมากมายนะครับเหรียญทองเหรียญทองนะครับ เห็นไหมครับมีของรางวัลค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวผมเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับอ่าเห็นปะ ของตึมครับของตึมของตึม <laughs> เยอะจัดนะ โอเค เห็นไหมครับอันนี้คือของรางวัลแบบ เยอะโคตรๆเลยนะครับนะในส่วนนี้นะเดี๋ยวผมเปิดในส่วนของตัวห่อนี้ให้หมดก่อนนะครับ อ่ะ ใช้นะครับอันนี้ตั๋วสุ่มขุนพลเนาะ อ่าสุ่มไปนะครับอันนี้ก็จะมีพวกม้วนขุนพลต่างๆนะครับที่เราได้สุ่มเนาะเห็นปะมีตัวละครให้ดูด้วย นะครับนี่ อย่างเจ๋งอย่างเจ๋ง แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นบัตรแลกพาหนะนะครับที่เป็นยีราฟเนาะที่ตอนนี้ก็มีคนใช้อยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับในส่วนของตัว ตัวบัตรตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวก ของเพิ่มเติมนะครับนอกจากนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวนี้ด้วยนะครับผมที่เป็นชุดเซตที่ เขาให้มาเนาะ นี่ครับแลกเลยแลกเลย คือมันดีต่อผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะครับนี่ครับเต็มเลยท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยดูโหดจัง นี่ใส่เข้าไปนะครับ ถือว่าทำให้ตัวละครเราดูแบบโหดยิ่งขึ้นเลยนะครับในส่วนนี้เนาะแค่ในส่วนของการใส่พวกเซตใหม่นะครับก็ถ้าแลกหมดแล้วนะครับแลกยังไม่หมดก็อย่าลืมกดแลกนะครับ อ่ะ แลกไปนะครับเราจะได้ใส่ครบเซตเนาะ อ่าอุปกรณ์ใส่ไปนะครับยุทธภัณฑ์นะครับตอนนี้เราก็ใส่แล้วนะครับตัวละครเราก็จะเป็นเซตนี้คือจะเป็นเซตนี้เหมือนกันแทบจะทั้งนั้นนะครับถ้าเปิดในส่วนของของรางวัลที่ได้มาใหม่นั่นเองนั้นผู้ชมครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่ผมบอกแล้วว่าเขาแจก ค่อนข้างเยอะเลยนะไปที่กระเป๋าต่อนะครับจริงๆมันมีในส่วนของตัวยา อี เอ็กซ์ พี อะไรแบบนี้ด้วยนะครับเวลาที่เราใช้นะครับตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว <laughs> เห็นไหมครับ เราตอนนี้เราเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ เพียงแค่ใช้ยานะครับ แล้วก็ตัว ยานพาหนะตัวใหม่นะครับ ที่เป็นสัตว์เนาะ เราสามารถสับเปลี่ยนได้ นี่ครับผม แล้วก็เปลี่ยนเราใช้ตัวนี้ดีกว่า นี่ โอ้โห เหมือนคนอื่นแล้วนะครับ อันนี้ครับผมก็ตอนนี้เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ตอนนี้ TS Online เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ก็อัปเดตเวอร์ชันใหม่แจกเต็มนะครับ ใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่ากลับมาเล่นนะครับ แนะนำเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยนะครับ สำหรับใครสนใจเกมนี้นะครับ สามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ